FC ทุกๆท่านเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทั้งบ้านนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องในเด้อค่ะ กะมาตามต่อเลขลับกรุงเทพนะคะน้องสาวกรุงเทพส่งมานะคะ เป็นเลขซ่องเนาะพี่น้องเพิ่นกะประมูลมาได้เข้ามาตลอดบ่มีพลาดนะคะ
น้องน้องประมูลเองเหรอครับผม
หมู่เพิ่นเฮ็ดงานโรง้งานตอนนี้นะเพิ่นกะ
โอ
ได้เลขมาจากหมู่เพิ่นก็ร่วมซ่องกันไปหลายคนนั่นล่ะไปเอาเลขลับออกมาแล้วก็มาซื้อถือสุงวด โดยเฉพาะเลขวิ่งนะคะ ยังไม่หลุด แต่ว่าก็ขอโทษขออภัยงวดที่แล้วบ่ได้ <laughs> FC เพิ่นก็ถามอยู่งวดที่แล้วบ่ได้ส่งมาเนาะค่ะ เป็นหยังจังบ่ได้ส่งมา คืองวดที่แล้วเขาบ่ให้ ค่ะ เขาบ่ให้หลุดออกมาเลยงวดที่แล้ว
เป็นเลขลับใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นเลขลับวงใน งวดที่แล้วบ่หลุดเลยค่ะ เขาบ่ให้เลยส่งเท่าใดก็บ่ให้งวดที่แล้วเพิ่นขอเบรกไว้ก่อนว่าซั่น งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วนะคะ น้องสาวเพิ่นก็ไปทำงานอยู่โรงงานเนาะเพิ่นก็มีหมู่เพิ่นก็ไปได้ซ่องประมูลมานำกันล่ะ เพิ่นก็เอามาใหญ่กันซื้อ เพิ่นก็ถูกซุงวด แต่ว่างวดที่แล้วเนาะเขาบ่ให้เด้อพี่น้องขออภัยงวดก่อนก็เข้า19เนาะกับเลขวิ่งก็เข้านะคะ งวดนี้ก็ส่งมาแล้ว แต่ว่าเมื่อคืนส่งฝันดีอยู่ เขาส่งมาเมื่อคืนเด้
อืม
เมื่อคืนฝันว่าเบิดครอบครัวนี่พากันกินลาบเนื้อแหม แดงๆเลยเนื้องัวแดงเลยพากัน ปาดกินปาดกินบ่หมดจักเที่ยลาบก็ได้ เป็นเนื้อเป็นก้อนแล้วก็อีกจานหนึ่งเพิ่นก็ลาบ ค่ะ อีกจานหนึ่งก็ลาบเป็นก้อนเลยก็ถือคิดว่าเลขชุดนี้ต้องเข้า ค่ะ เดี๋ยวก็ เพิ่นส่งมาเนาะ สอบจังตามเด้อบ่มักกะผ่าน เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องถืกบ่ถืกก็อย่าว่ากันแต่ที่
เขาส่งมาอีกทีนึง
เขาส่งมาอีกเที่ยหนึงมาเว้าสู่ฟังค่ะ
ครับผม
ของน้องเพิ่นนั่นละน้องสาวคือตอนนี้ก็ ยังบ่ทันลงมาเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสิเบิ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิจดให้เด้อว่ามีตัวใดแหน่ เพิ่นส่งไลน์มาเมื่อคืน
อืม
มีเลขวิ่งนะคะ วิ่งนี่บ่หลุดเด้อพี่น้องเด้อ
วิ่งนี่เคยหลุดไหมครับ
บ่
อืม เขาก็ส่งมาให้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อคืนฝันดีแหละครับผม
ฝันดีค่ะบ่ทันได้ลอกใส่กระดาษไว้อยู่เมื่อคืนนี้แต่ว่าฝันดีแล้ว
อืม
ฝันว่าพากันได้กิน ลาบเนื้อแหม
โอ
ลาบเป็นก้อนเลยเด้
้
พากันเอามีดปาดกินปาดกินแหม
ครับ
ก็คิดอยู่ว่าเอ้าเจ้าของบ่เคยกินดิบจักเทื่อคือกินว่าซั่นแต่ว่าแซ่บๆคนมากินนำหลาย คิดว่าพี่น้องต้องถูกนำหลายออกมาเนี่ย
อืม
จะมี3ตัว3ตัวนี่ตัดเลน2ตัวได้เนาะ ส่วนมากสิมาเลขบน หรือสิเป็นเลขล่างก็ได้ เพิ่นก็ ค่ะ3ตัวให้มา3หาง ส่วน2ตัวล่างนะคะ แต่ว่าเลขวิ่งก็บ่หลุด วิ่งนำเพิ่นประจำอยู่ ค่ะ ก็จะมีเลขวิ่งเนาะค่ะ วิ่ง5กับ9เนาะค่ะเนาะ วิ่งนี่มาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นก็บ่ระบุว่าบนหรือล่างเนาะค่ะ แล้วก็3ตัวนี้095นะคะ แล้วก็150แล้วก็368นะคะ078 2ตัวนี้ สิมี14 24 36 36นี่กันไว้เป็น39เนาะ มันเทื่อกะกลับหัว
มีเน้นไหมครับผม
บ่เน้นนะคะ
โอ
สิ้มาในวงนี้ว่าสั่น3ตัวตัด2ตัวได้
ครับ
แต่ว่าส่งฝันดีค่ะ FC ก็ลองไปเสี่ยงเบิ่งว่าเลขชุดนี้เข้าบ่เข้าเนาะ สิฝันดีฝันบ่ดีเนาะค่ะ
เป็นเลขลับนะครับน้องสาวนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ มีเลขสามหางอยู่มีเลขสามตัวอยู่แค่สี่หางนะครับ
ค่ะ
ส่วนมากจะเข้าตรงหรือว่าต้องตัดครับผม
งวดที่ออก19น่ะมันสิออก มันสิ3ตัวตัดไหม
อื
ลางเทื่อมันก็มาจั่งซี้ไหมค่ะ
ม
มันสิมา09
สุด
95ก็ได้15ก็ได้ก็ให้เราจับเอา
ครับ
ลางเทื่อก็ มา2ตัว แต่ว่าอยู่ในวงนี่ล่ะ แต่ว่าหันช่วงฝันดีอยู่ค่ะเมื่อคืน
อืม
เอามาเสี่ยงเมื่อคืนนี่ก็ช่วงฝันดีอยู่
เสียงเลขชุดนี้ใช่ไหมครับ
ได้ปุ๊บก็ฝันว่าได้กินลาบเนื้อโลดแหมเนื้อเป็นก้อนเด้ กินเบิดบ้านแล้วโลด แล้วก็มีเด็กน้อยมาขอกินนำ
อืม
เด็กน้อยประมาณขวบหนึ่งผู้หญิง
ครับ
ให้กินนำแหน่ว่าซั่น เอ้า กินจั่งใดอีหล่า อันเจ้าของอันน้อยๆหนึ่งสิกินได้บ่ มันดิบเดะนี่ว่าซั่น กินได้ว่าซั่น เลยปาดเอาตอนน้อยๆหยิบใส่ปากแก แกว่าแซ่บแซ่บว่าซั่น เด็กน้อยผู้หญิงน่ะก็กิน
ลาบเลือด เนื้อ
ลาบเนื้อบ่มีเลือด
โอ
มีแต่เนื้อล้วนๆเลย
้
แดงจึ่งครึ่งแต่ว่าแปลกว่ามีเด็กน้อยมาขอกินนำผู้หญิง
ครับ
ก็กินหลายคนเด้ค่ะบ่แม่นว่านั่งกินคนเดียว พ่อแม่ แฟนลูกเต้าคนในครอบครัวนั่งกินเบิดซุคน
อ่า
สิบ่มาสามตัวพู้นบ่โอปอ
อืม
คิดว่าเนาะ แต่ว่าใจมักก็มักนำเพิ่นมัก150น่ะ
ให้ขอยกขึ้นอีกรอบหน่อยครับผม
เห็นบ่ค่ะ
โอ้แคปหน้าจอไว้นะครับ FC ครับผม
เขาส่งมาจากกรุงเทพค่ะงวดที่แล้วบ่ส่งนะคะเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้ คันเพิ่นให้จั่งใดเด้อเลขสายลับกทม วิ่ง5กับ9ค่ะ
หันมาทางนี้หน่อยครับซ้าย ครับผม 095150368078142436แล้วก็39นะครับผม เป็นเลข น้องสาวส่งมาน้องสาวของเบิกทรัพย์เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ น้องนั่นล่ะค่ะ
อืม
เพิ่นก็ ส่งมาเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็บ่ทันได้ลงมาเพิ่นว่าให้เก็บเงินเอาแขนๆก่อนเอื้อยว่าซั่น เพราะว่าเพิ่นเพิ่งซื้อนำเขาเขาได้มาโดนแล้วเพิ่นบ่เอานำเขาเพิ่นบ่เล่นเลข
โอ้ อืม
เพิ่นก็เลยว่าอยากมาอยู่บ้านนี่ล่ะก็อยากมาหาแนวทางนำเอื้อยเพิ่นก็เลยซื้อนำเขานี่ถูกสองงวดแล้วเนาะเฮาออกช่องก็ออกแล้วเนาะเพราะส่วนมากแกสิซื้อเลขวิ่งนั่นล่ะ
ครับ
กับเลขจับคู่
อืม แต่เลขวิ่งนี่ยังไม่หลุด
บ่รู้จักเที่ยเดะล่ะเข้าตลอด
เออ
ส่วนมากเลาสิซื้อวิ่งนั่นล่ะ
อืม ครับ
เพราะว่าบาดเลาว่าเลาเก็บเงินก่อนเลาก็จั่งสิลงมาหาแนวทางนำเอื้อยดอกว่าซั้นมันได้เลขลับมา
ครับผม
สะสมเงินก่อนเพิ่นได้ว่า
โอ้ก็ต้องขอขอบคุณน้องสาวนะฮะแล้วก็เบิกทรัพย์นะครับผมสำหรับแนวทางเขาส่งมานะครับผมเป็นเลขลับส่งมาเมื่อคืนนะครับ
เออจ้า จ้า ค่ะ งวดที่แล้วเสียดายเพิ่นบ่ให้
ปรากฏว่าฝันดี ครับ
แล้วซั้นก็สิได้เงินเด้งวดที่แล้วเพิ่นบ่ให้เลยงวดที่แล้วบ่รู้ว่าเพราะหยัง
เสียดายเนาะ ครับผม
เขาบ่ปล่อยงวดนี้เขาจั่งให้ว่าซั้นแต่เขาก็ผู้เขาบ่ปล่อยเขาก็ถือกันนะเขาบ่ปล่อยออกมาน่ะแหมเขาบ่ได้เดะมันว่าคล้ายๆว่ามัน
อืม ครับ
ย้านมันหาซื้อบ่ได้น่ะแหม039เขาได้งวดที่แล้วแต่เขาบ่ให้เขาบ่ให้หลุดออกมาเลยเพราะมันจะซื้อบ่ได้เขารู้ว่ามันสิอั้นนะเพราะมันเป็นเลขดังเขาเลยบ่ปล่อย
ครับผม เออ
แฮ่งมาออกช่องแฮ่งดังว่าซั้นเขาบ่ปล่อยให้มาเลยงวดที่แล้ว
งวดนี้สัญจรด้วยนะฮะจะเป็นยังไงนะครับเนาะ
งวดนี้แต่ว่างวดนี้สัญจรเขาก็เลยปล่อย
ครับ
พองวดบ่หั้นเขามั่นใจแรง
อืม อืม
คือเขาอยู่ในมือ039น่ะเขาได้นะ
ครับ
เขามั่นใจมากเขาเลยไม่ปล่อยแต่มันมาตรงเลขดัง30เนาะเขาบ่ปล่อยให้ออกช่องเลยงวดที่แล้ว เขาแต่เขาก็บ่ให้ก็บ่เป็นหยังค่ะงวดนี้ก็ลองตามใหม่ ค่ะจั่งใดก็ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อค่ะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
ครับ
ค่ะก็ใช้วิจารณ์ในการรับชมแล้วแต่ดวงเฮาคือกันค่ะพี่น้องก็ขอบคุณน้องนะคะที่ส่งมาจากกรุงเทพเด้อค่ะเด้อขอบคุณเลขลับนะคะ
สถิติก็คือถูกเป็นประจำนะฮะสำหรับเลขวิ่งแต่ว่าออกช่องนี่คือสองรอบใช่ไหม
จั่งใดก็โชคๆหมานๆเด้อจ้า ก็มัน สองรอบรอบแรกนะวิ่งรอบสองนะทั้งวิ่งทั้งจับคู่ รู้สึกว่าจะเป็นหนึ่ง 149บ่ มันมาออก19แหมมันบ่ออกตรงๆแหม
อ
เออ มันืมาออก19
ม ครับ
ก็ยังเข้าอยู่ เลขวิ่งก็เข้าอยู่งวดนั้น
ก็ ครับน้องก็สะสม
อืม
เงินเพื่อที่จะกลับมาอยู่บ้าน
ค่ะ ค่ะเพิ่นสิมาอยู่บ้านเพิ่นก็สิมาหาแนวทางนี่ล่ะเพิ่นก็มีอั่น้ช่องของเพิ่นค่ะ
โอ ครับเอายังไงก็ต้องขอขอบคุณเบิกทรัพย์นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ